Teacher Anpun.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Anpun เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลย เราจะจดสรุปกันจากคลิปนี้ด้วยนะคะ อ่ะโอเค เรื่องที่เราจะต้องเรียนนะคะในหน่วยนี้เนี่ย ก็จะมีการคัดลายมือ การเขียนบรรยาย การเขียนบันทึกประจำวัน การเขียนจดหมายลาครู การเขียนเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็มารยาทในการเขียน แต่วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการคัดลายมือกัน การคัดลายมือ นักเรียนคิดว่ามันสำคัญไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนไป แต่ตัวหนังสือเราอ่านไม่ออกเลย นักเรียนคิดว่าคนอ่านเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะอยากอ่านตัวหนังสือเราต่อไปไหม ก็ต้องไม่อยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ เรามาดูกันค่ะ การคัดลายมือ เป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้อง ให้สวยงาม เป็นระเบียบ อ่านง่ายนะคะ แล้วก็เว้นช่องไฟให้เหมาะสม ตัวอักษรเนี่ยเขียนเสมอกัน วางพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ให้ถูกที่ ใช้ตัวสะกดและตัวการันต์ถูกต้อง เว้นวรรคตอนเมื่อจบประโยคหรือจบข้อความ นี่คือการคัดลายมือ เราจะมาดูหลักการคัดลายมือกัน หลักการคัดลายมือนะคะ 1เลย เวลาที่นักเรียนนั่งเขียนหรือนั่งคัดเนี่ย นักเรียนจะต้องนั่งตัวตรง เขียนด้วยมือข้างที่เราถนัด บางคนอาจจะถนัดซ้าย บางคนอาจจะถนัดขวานะคะ ถ้าเราก็เลือกเขียนด้วยมือข้างที่เราถนัด แล้วเราก็วางมืออีกข้างเนี่ย เพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนไปมา สายตาเนี่ยพยายามห่างจากกระดาษประมาณ 1 ฟุตนะคะ ก็คือกะเอาระดับสายตานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเราก้มจนติดสมุดเลยก็ไม่ได้นะคะ 2. จับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้อง โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้จับดินสอ หรือว่าจับปากกาไว้นะคะ นิ้วกลางเนี่ยรองอยู่ข้างใต้ ใครมีดินสอหยิบดินสอขึ้นมา ใครมีดินสอหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ ลองจับตามที่คุณครูบอกซิว่านักเรียนจับถูกต้องหรือเปล่า เอานิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้จับดินสอ จับขึ้นมาไว้ นิ้วกลางรองอยู่ข้างใต้ก็คือรองไว้ข้างใต้ดินสอค่ะ ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยเราก็งอไว้ในฝ่ามือ ลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะการจับดินสอหรือว่าปากกาในการคัดลายมือ หรือว่าการเขียนนะคะ 3. เขียนตัวอักษรให้ถูก ส่วนตัวอักษรเนี่ยตั้งตรง การเขียนพยัญชนะไทยทุกตัวนะ ต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อน ยกเว้นกอไก่และทอธง เว้นช่องไฟแล้วก็เว้นวรรคตอนให้พองาม ไม่เขียนห่างกันจนเกินไปหรือไม่เขียนชิดกันจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเขียนติดกันเป็นพืดเลยไม่มีช่องไฟไม่มีการเว้นวรรค คนอ่านเขาก็จะไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเราเขียนห่างเกินไป เช่นคำคำหนึ่งเราเขียนห่างกันเป็นวาเลย ก็ไม่ได้ เราก็จะอ่านไม่รู้เรื่องอีกว่าคำนี้มันคือคำอะไรนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หลักการข้อที่ 4 เขียนพยัญชนะเนี่ยจะต้องเขียนให้ตัวพยัญชนะจรดเส้นบรรทัดทั้งบนและล่าง นักเรียนเห็นตัวอย่างที่คุณครูมาให้ดูไหมคะ บรรทัดของนักเรียนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วด้านในเนี่ยมันจะเป็นเส้นบางๆ มันจะมีเส้นหนา2เส้นนั่นคือเส้นบรรทัด1บรรทัดนะคะ เวลาเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เราต้องเขียนให้ตัวอักษรหรือตัวพยัญชนะเนี่ยมันจรดทั้งเส้นบนแล้วก็เส้นล่าง จะไม่เขียนครึ่งครึ่งกลางๆนะ ต่อไปค่ะข้อ 5 ข้อสุดท้าย วางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามตำแหน่ง ซึ่งสระทุกตัวเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งที่สัมพันธ์กับพยัญชนะค่ะ คือสระที่อยู่หน้าพยัญชนะเนี่ยก็จะมีสระเอสระแอสระโอสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วน สระที่อยู่หลังพยัญชนะก็พวกอาอาออัวอย่างเงี้ยสระที่อยู่เหนือพยัญชนะก็คือไม้หันอากาศไม้หันอากาศนะคะสระอิสระอีสระอึสระอือไม้ไต่ขูนะสระที่อยู่ใต้พยัญชนะก็คือสระอุสระอูแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเขียนก็คือเราจะต้องวางพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ให้ถูกต้อง อันนี้จะเป็นตัวอย่างการวางรูปพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ เห็นไหมคะ ครูยกตัวอย่างมาให้คำว่าทาบคำว่านี้ ถ้าจะมีสระอาตามหลังแล้วก็วรรณยุกต์เอกอยู่ด้านบนนะคะคำว่านี้เห็นไหมนออีนออีนีนีโทนี้นะคะสระอีแล้วก็จะมีวรรณยุกต์โทอยู่ด้านบน การวางรูปพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ต้องถูกต้องด้วยนะ ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวอย่างการเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษร การเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าเขามีการเว้นช่องไฟที่ทำไมเหมาะสม แล้วก็เว้นได้ถูกต้องนะไม่ห่างเกินไม่ชิดเกินทำให้เราอ่านได้ง่ายนะคะสถานีรถไฟแบบนี้ นี่ก็จะเป็นหลักการคัดลายมือคร่าวๆนะคะ นักเรียนสามารถฝึกคัดได้นะ การฝึกคัดลายมือเนี่ยมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยลายมือสวยนะคะน่าอ่านแล้วก็ถูกต้องตามหลักการคัดลายมือมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มีมารยาทในการเขียนไม่เขียนมาแบบชุยๆเละๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแสดงให้เราเห็นว่าเราตั้งใจเขียนนะคนอ่านก็จะแบบ ทำไมแบบคนนี้เขียนสวยจังเลยนะคะเราก็อยากอ่านเวลาที่เขาเขียนอะไรมาแบบนี้นะนักเรียนก็สามารถฝึกได้นะมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะคนที่ตัวหนังสือสวยเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยมันจะทำให้ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะสามารถบ่งบอกบุคลิกของเราได้เลยถ้าเราเขียนตัวหนังสือที่ เละๆหรือว่าเขียนไม่เป็นตัวอย่างเงี้ยมันก็จะบ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนยังไง บางคนตัวหนังสือสวยมากจริงๆเขาอาจจะเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยนะคะแบบนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากัน ให้นักเรียนคัดพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุด พร้อมคัดชื่อนามสกุลตนเองให้สวยงามทำยังไงคะครูโอเคเราดูตัวอย่างกันนี่ครูคัดให้ดูเลยนะ แต่ว่าจะเป็นคุณครูไม่ได้เขียนในสมุดนะคะมันก็อาจจะไม่สวยมากนะ พอนักเรียนได้มาแล้วอ๋อคุณครูลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ คุณครูลืมเว้นนักเรียนต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะอันดับแรกเขียนวันที่ วันอะไรนะคะเขียนไปแล้วบรรทัดต่อมานักเรียนก็เขียนว่าแบบฝึกหัด ขีดเส้นใต้2เส้นให้คุณครูด้วยนะและนักเรียนก็เริ่มเขียนเลยค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่ว่าฮอนกฮูกจะอยู่ตรงไหนนะคะบรรทัดถัดมานักเรียนเว้น1บรรทัดบรรทัดต่อไปนักเรียนเขียนชื่อตัวเองเด็กหญิงเด็กชายอะไรป.3 ทับอะไรเลขที่เท่าไหร่ บรรทัดต่อไปค่ะโรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อย ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เดี๋ยวคุณครูจะตรวจงานงานนี้คุณครูจะให้10คะแนนเลยการคัดลายมือ เราจะมาดูกันว่าใครคัดลายมือได้สวยงามแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะคะ ที่สำคัญถ้าเขียนโรงเรียนเสร็จปุ๊บอย่าลืมขีดเส้นใต้ปิดด้วยนะคะถ้าหนึ่งหน้าไม่พอนักเรียนสามารถเปิดไปหน้าถัดไปแล้วก็เขียนได้เลย นะเวลาถ่ายรูปหนูก็ถ่ายรูปลง2หน้านะคะ เห็นไหมคะคุณครูจะเขียนเส้นบรรทัดของนักเรียนจะเป็นประมาณนี้เวลาที่เราเขียนนะ ตัวอักษรที่เราเขียนเนี่ยมันจะต้องจรดทั้งเส้นบนและเส้นล่าง จะไม่มาเขียนครึ่งครึ่งกลางๆนะคะหรือว่าติดเส้นล่างอย่างเดียวติดเส้นบนอย่างเดียวไม่ได้นะถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าหลักการเขียนเป็นยังไงนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้นะคะดูในหลักการเขียนว่าฉันจะต้องคัดยังไงเขียนยังไงออกมาให้สวยจับดินสอยังไง นะ คุณครูบอกไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นงานของเราวันนี้ก็มีเท่านี้ คุณครูอยากให้นักเรียนตั้งใจทำ ตั้งใจเขียน เพราะว่าการเขียนหรือลายมือมันจะบ่งบอกความเป็นตัวเรานะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ